ชีวิตมีครั้งเดียว
ฮะ
ที่ใช้ชีวิตเต็มที่นะ
แม่
รู้ไหม
ตาย
ฮะ
กูจะขี้
เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGเฉียบ เฉียบหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ปรบมือเสียงเป็นเป็ดเลย เสียงเป็นเป็ดขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมนะผมเพิ่งหายจากโควิดนะครับอาจจะมีเสียงแบบฟุตฟิตโฟไฟอยู่บ้างไงขอโทษขออภัย โอ้ยเพิ่งจะหายจากอาการปวดท้องนะครับผมมาแม่งเป็นโควิดต่อเลยโอ้โหแบบเสียงมันแป่งๆมากเลยอ่ะผมยังรู้สึกตัวเองเลยว่าเสียงมันแบบมันเหมือนมีขี้มูกติด โอเคครับผมมาเข้าสู่รายการเฉียบเรานะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อี พี แล้วนะครับชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามกันด้วยนี่เจ๊ วิ่งอยู่ดีๆตกใจตำรวจมาขอถ่ายรูป ฮะ ฮะ พี่ เออพี่ ไม่ไม่ทันละแม่งมีกล้องด้วยเออพี่ครับ เออ พี่ พี่โอ้พี่ไม่ไม่ใช่พี่ <laughs> ไม่ใช่ พี่ พี่ครับ พี่ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ ครับผมครับ โอ้ คนมาถ่ายเต็มเลย พี่ตาดอกเลสฮะ ไม่ใช่พี่ตา ไม่ใช่ทั้งพี่ตาและพี่ตูนนะไม่ใช่ทั้งคู่เลยฮะ เฉียบ เฉียบอะ ทำเองไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อ่ะ แกะเองซื้อมาให้แล้ว
ร้องนัก อืม ก็แดกทั้งถุงอย่างนั้น เหนื่อย เหนื่อยนะเป็นทาสพวกมึงอะ ถ้ามันช้านะก็แกะเองซะไอ้แมวนรก แม่ง หน้าแม่งเสียเลย
อ่ะ แกะเองซื้อมาให้แล้ว
เจ้าของก็คงเหนื่อยอ่ะเขาเหนื่อยใจด้วยฮะ เฉียบ เฉียบอะคงเหนื่อยใจสุดๆนะคุณผู้ชม
คุณต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆ
เปิดมุมมองใหม่ๆ
ชีวิตมีครั้งเดียว
ฮะ
ที่ใช้ชีวิตเต็มที่นะ
แม่
รู้ไหม
ตาย
ฮะ
กูจะขี้
ฮะ
ไอ้เหี้ย
ขี้ยังไงอะ ขี้ยังไงขี้ยังไง จะเบ่งก็ไม่กล้าเบ่งฮะ <laughs> เขาน่ากลัว เฉียบจะเบ่งก็ไม่กล้าเบ่งกลัวเบ่งแรงแม็กสะดุ้งล่นลงมาเนอะมึงเอ้ย
ไม่เจอมันนาน
เมื่อ ผมชวนเพื่อนไปกินเหล้า
วงการขาดตัวมันไม่ได้
เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย
ฮัลโหลเพื่อน
ไอ้วินทำอะไรอยู่วะ
ไม่ได้ทำไรกูนั่งเล่นอยู่มีอะไร
อ๋อกินเหล้าเปล่าเอ้ยไม่เจอกันนานแล้วนะไอ้เหี้ย วงการต้องการตัว
กินกินเหล้าเหรอ
อืมอืม
วงการ
มึงมึงกินที่ไหนวะ
วงการต้องการตัว
ที่เดิมเลยที่เดิมที่เราคุ้นเคย
เป็นโค้ดลับกัน
วันวันนี้เลยเหรอ
เออวันนี้เลยไอ้ วงการมันขาดมึงไม่ได้
อย่า
มึงเพื่อนกูป่ะ
เออ
ทำไมอะ
กูพูดตรงๆได้ใช่ปะ
มึงก็เพื่อนกูไง เออพูดมาดิก็ไอ้เหี้ยก็เจอกันที่ร้านแหละนั่นแหละ
กูติด ช่วงเนี้ย ติดสัตว์เลย
มิตรภาพจะไม่จางหายฮะถ้าสหายไม่ติดสีฮะ
ฮัลโหล
ว่าไง
แล้ว มึงมึงมึงเป็นไรเสียงมึงอื้อน่ะ
เพื่อนติดฮะทำไงดีฮะ บอกกันตรงๆพูดกันตรงๆเราเป็นเพื่อนกันนะกูรับมึงได้ทุกอย่างอ่ะเพื่อนแบ่งกูติดด้วยได้ป่ะ เฉียบ เฉียบอะมีอะไรคุยกันตรงๆอย่างเงี้ยดี แบ่งเวลาจากหมีมาให้กูบ้างเว้ยเพื่อน
ลูฟี่อ่ะ
โอ้โห
อยากเป็นราชาโจรสลัด
โอ้โหหมอกอะไรขนาดนั้น
อะลูฟี่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามผมละ ชอบเกียร์สี่ของลูฟี่
ฮะ
เกียร์สี่
ฮะ
ฮาคิกูใช้ฮาคิทันที
ฮะ ฮะไม่ใช่ฟิลเตอร์หมอกเลยฮะ ดูไม่รู้เรื่องเลย อันนี้คืออะไรอะคำค้นหาเนาะลูฟี่เกียร์ว่าง แล้วคอมเมนต์ที่เหลือเว้ยก็จะไปทางว่าฟิลเตอร์หมอกเลยฮะ ไอ้เจี๊ยบอะไรครับเนี่ย อะไรอะ ฮะ ฮะ ไม่วัดงั้นนะ เฮ้ยเขาเอาจริงเหรอนะ ไอ้ที่สงสัยจะจริงว่ะ แล้วถ้ามันเป๊ะนี่คือสุด เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึง เหลือเป็นเมตรเลยฮะ เฉียบเฉ ฉียบ เฉียบอะแม่งเหลือเป็นเมตรเลยอะเอออากาศมันเย็นครับไม้มันเลยหดตัว <laughs> โอ้ย โอ้ยว้าย
กูจะได้ให้พวกมึงได้เห็น
ความรู้ล้วนๆ
สิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโลกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาที่สุด
อาจารย์ทีโบบะ
เดี๋ยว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 นี่เรื่องจริง
นี่เรื่องจริงหลายคนทำให้มึงไขว้เขว
เพื่อน เพื่อนเขาไหวไหมนะ
อ่า
ว่ามีมนุษย์ต่างดาวมีอะไรมา
เพื่อนเขาแบบ เต็มมาก
อ่า
แต่จริงๆคนที่สร้างพีระมิด
อ๋อพีระมิด
พีระมิด
พีระมิดมึงเห็นไหมหินก้อนขนาดนั้น
พีระมิด
พวกมึงรู้จักอยู่แล้วล่ะกูจะอธิบายทำไมวะ
เออเขาเรียกว่าพีระมิด
ปี
ไม่ใช่ปีปีเป็นภาษาไทยออกเสียงตามอเมริกันคือพีระมิด
อ๋อ พีระมิด
พีระมิด
อ่า
พีระมิดกูได้ยินมาตั้งแต่
Ford Ranger ใหม่ เห็นไหมมันออกเสียงไม่เหมือนคนไทยเรา
อ๋อ อ๋อ
คนไทยเราพูดเพี้ยน
อ่าอันนี้อะไรอ่ะจุ
อันนี้คือบรรพบุรุษของเรา
บรรพบุรุษของเรา
ผู้ที่สร้างพีระมิด
อันนี้คือมีสาระจริงๆใช่ไหม
นี่นี่เอา
ที่อียิปต์
นี่เอาดีๆนะ
ดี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 
ดีๆนะ
เออดีๆนะ
มึงจะอ๋อเลย
พลาดเลยอ่ะ
อ่ะมึงคิดว่าคนยกน้ำหนักได้เต็มที่อ่ะกี่โล
เวลากล้อง แผ่นเข้าหน้าเพื่อนเนี่ยไม่ไหวจริง
อ่าเกือบร้อยโล
เกือบร้อยโล
อ๋อหินแต่ละ
อ่าบางคน
มึงดูหินที่แต่ละก้อนอ่ะที่ไปเรียงอยู่บนพีระมิดอ่ะ
ก้อน อ่า
อ๋อ
นี่พวกเขา
อะไรอ่ะ
นี่ หยิบหินทีละก้อน
อ่า
โดดขึ้นไปวางเรียงกัน
อ่ากระจึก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 
ก่อนโลกแตกเขาไปปกป้องสิ่งนี้ เขาเอาหินขึ้นไปเรียงเพื่อที่จะปกป้องมนุษยชาติที่อยู่ในพีระมิดแต่ไม่ทัน
อืม
โดนลาวาไหล เห็นไหมเราจะเห็นส่วนใหญ่เวลาเขาปั้นไดโนเสาร์ทำไมต้องอ้าปาก
ทำไมต้องอ้าปาก
มันร้อนไงตอนมันตายอ่ะ
กูอยากได้พาราแบบสักสี่เม็ดอะตอนนี้ กูจะทีเดียวสี่เม็ดเลย เฉียบเฉียบ เฉียบอะกูก็ตั้งใจฟังเออทำไมนะทำไมนะ เว้น
Negão e Branquelo tá vendo qual câmera é melhor,
ถ่ายอะไรกัน
iPhone ou Xiaomi?
อ๋อไอ โฟน
É, esse é bonzinho.
ถ่ายยากกันด้วยนะ
Xiaomi! Negão e Branquelo tá vendo qual câmera é melhor, iPhone ou Xiaomi? É, esse é bonzinho.
ดูดิ มือถือเขาดีแค่ไหนอะ
Xiaomi!
เขาถ่ายเห็นหมู่บ้านมดเลยฮะ เยี่ยกูจะหลุดเฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะโอ้อันนี้โคตรดีอ่ะเออน้ำลายไหลเลยอ่ะ ดี เห็นแล้วอยากเล่นปังยาเลย
เฮ้ยเธอ เฮ้ย
เขาให้พกซาลาเปาเข้าสนามกอล์ฟด้วยเหรอฮะ คือเอาไว้แบบเผื่อหิวอะไรอย่างงี้ไหมลองท้องอะไรอย่างงี้ปะ เฉียบ ซาลาเปาฮะ
งานบุญวันนี้
อ๋อคุณแป้งคุณแป้ง
ให้ชัดชัยโชคดีสุขเกษมเป็นปีก็ขอให้จำเริญจำเริญก็ขอให้ชัดชัยจงรวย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 
รวย
โอ้มาถึงให้พรเลย
ขอแปดสิบค่ะ
เอาแปดสิบอีกแล้ว วันนี้สวยมากเลยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พี่แป้งไปไหนมาบ้าง
ไปเที่ยวมาไปหาพี่นาค่ะ
พี่นาเออ
ขอแปดสิบเนาะ
วันนี้เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหมอ่ะยืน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 ขึ้นหน่อยได้สวยไหม
เปลี่ยนแล้วค่ะ ค่ะ
โอ้โหหมุนหมุนหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
ๆโอ้
โอ้สวยมากเลยอ่าเอาเท่าไหร่เนี่ยวันนี้
ทำเล่นทำเล่น
เอาแปดสิบค่ะ
อันนี้ จะเอาไปทำอะไรแปดสิบบาทเนี่ย
เอาไปซื้อพิซซ่าฮัทค่ะ
ฮะ
กินพิซ
หน้าซีฟู้ดค่ะ
หน้าซีฟู้ดพิซซ่า
ฮะ
ค่ะ
หน้าซีฟู้ดมันใส่อะไรบ้างเนี่ย
มันใส่กุ้งทะเลแล้วปลาหมึกทะเลแล้วก็หอยทะเลหอย
แปดสิบบาทนี่ซื้อได้เป็นถาดเลยเหรอ
ค่ะ
ฮะ
อ๋อเป็นรวมรวมรวมกันเหรอ
ค่ะมันเก้าเก้าบาททวนอ่ะ
ฮะ
อ๋อเก้าสิบเก้าบาท
พิซซ่าเก้าสิบเก้าเขากิน
ค่ะ
ถาดหนึ่งเนี่ยนะถาดเล็กหรือถาดใหญ่
ที่ไหนวะ
ทานเล็กสุดค่ะเก้าเก้าค่ะ
อ๋อ
ต้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ของพิซซ่ามั้งแล้วมั้งเนี่ยอะไรพิซซ่าของของอะไรคัมปพิซซ่าคอมพานีหรือว่าพิซซ่าพิซซ่าฮัท
พิ พิซซ่าค่ะพิซซ่าคัมพานีฮัทค่ะ
พิซซ่าคอมพานีสีเขียวๆเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อสิบเอ็ดสิบสองใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะขอแปดสิบ
แปด
เชี่ยเป็นเรื่องเป็นราวนะ เราเขานั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็น
สิบเหรอ
ค่ะ
ราวนะคุณผู้ชมนะ
อวยพรอวยพรหน่อย
ขอให้หนู ถูกหวยรางวัลมีเงินพันล้านใจอ่ะ
คนเราอวยพรให้ตัวเองได้ด้วยวะ
ตัว
ขอให้ชัดชัยมีเงินพันล้านใจ
ตัวไหนตัวไหนวันที่สิบหกเนี่ยตัวไหน
สองสองอ่ะ
สองสองเหรอ
ค่ะ
ไอ้เหี้ยมึงดู มึงดูเขาเขียน status ดิเหงือกจ๋าฟันลากอน เชี่ย เชี่ยโคตรชั่วเลย พี่ตากูนี่หว่า
Ford Raptor Ranger
ฮะ
ดุดันเร็วแรงไม่สนใจใคร มีให้ดูแล้วทุกโชว์รูมนะวันนี้
ทำไมสากกระเบืองเป็นสีเหลืองวะ พี่เอาไปตำอะไรมาผมข้องใจนะพี่ เฉียบ ไอ้สัตว์ ฮ่าเฉียบ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบโอ้ย ไอ้ขี้มูกไหลเลย โคตรดี โคตรดี
ตุ๊กแกลินเดาค่ะทุกคน
ตุ๊กแกเยอรมัน
ตุ๊กแกในเยอรมัน ทุกคนว่าใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ใช่ไหม
เฮียตัวใหญ่มาก ขนลุกอ่ะ เฮ้ยแต่ขนลุกจริงอ่ะ
ตุ๊กแกเมืองไทยเป็นจิ้งจกไปเลยฮะ โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัว อุ้ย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 เวทเฉียบอุ้ย
ไอโทโซมคือ สามสิบห้า ซี แอล และ สามสิบเจ็ด ซี แอล มีมวลเท่ากับ สามสิบสี่จุดเก้าหกเก้า ตามลำดับ และมีมวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบห้าจุดสี่ห้า จงคำนวณว่ามีสามสิบห้าซี
น่าจะเรียนไม่ถึงนะครับ
แอล และ สามสิบเจ็ด ซี แอล กี่อะตอม ถามจริงใครมันจะได้เรียนวะ ใครมันจะได้ใช้อ่ะ น้องรู้ไหมว่าหมามีกี่โครโมโซม ในโครโมโซมหมามีอะไรบ้าง น้องรู้น้องไปใช้อะไรบ้าง เฮ้ย มันไร้สาระเกินอ่ะ น้องคำนวณคานทำไม เลิกถ่ายด้วยอะฟ้องพ่อ พ่อ ทำไมอ่ะ กิ้งกืออย่างเงี้ย
ฮะ
แมลงมีสะมีหกโครโมโซม รู้ไปทำไม
ไม่ได้ว่านะคุณพ่อแววตาคุณพ่อไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยฮะ ผมไม่ได้ว่านะคุณพ่อแววตาเราเหมือนกันเลยอะคือแบบมันโล่งไปหมดเลย เฉียบเฉียบ เฉียบ เด็กก็ เก่งกันเนาะต้องมานั่งท่องอะไรอย่างเงี้ยตารางธงตารางธาตุเนี่ยผมเคยเห็นเด็กแถวบ้านท่องเชี่ยจริงปะเนี่ยโอ้โหสุดยอด อะไรเหตุผลที่ไม่กินเนื้อ
อะไรนะที่ว่าพูดมาเมื่อเออ
น้ำเป็นคนไม่กินเนื้อ
น่าจะพระแม่กวนอิมไหม
ไม่กินเนื้อเออแล้วไง
ผมนี่ไม่กินเนื้อเพราะว่าพระแม่กวนอิมครับตั้งแต่เด็กจนเพิ่งมากินไม่กี่ปีนี่เอง
เพราะว่า พวกเนื้อวัวอะไรเงี้ยฉันไม่กล้ากิน
เอาแล้วเนื้อแบบ เนื้อนอกประเทศนอกไม่กิน
ไม่กินเลย
อ๋อทำไมอ่ะ
อ๋อเขาไม่กินเนื้อเลย
เพราะว่าฉันเคยมีความหลังกับวัว
ยังไง
วัวมาช่วยชีวิตฉัน
ยังไง
ฮะ
ตอนเด็กๆตามบ้านอะไรเงี้ย
วัววัวช่วยชีวิตเขาไว้อะ
ฉันโดนหมากัด แล้วเข้าใจไหมหมากัดเราไม่มีใครมาช่วยฉัน
เออ
อืม
แล้วฉันบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
ทีเนี้ยวัวมันเอา มันเอาหัวมันอะมาชนหมา
อ๋อเหรอ
มันช่วยชีวิตฉัน จากนั้นฉันก็เลยไม่กิน
อ๋อ
ไม่กินเลย
เออก็เลยกินเนื้อหมาแทน
อร่อยไปเลยฮะ มีความหลังไงวัวเคยช่วยชีวิตตอนหมาจะกัดไงก็เลยไม่กินเนื้อวัวเลยกินเนื้อหมาแทนฮะ เฉียบ เฉียบอะคนเรามีความหลังกันทั้งนั้นนะคุณ โอ้โห ผัวมัวแต่เล่นเกม ลูกกับเมียก็รอน่าจะรอไปกินข้าวกันไหม โอ้โหเพลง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  ยังไงก็ต้องเลือกครอบครัว ไอดอลอะ ดูแล้วกลับมาเล่นเกมต่อแบบเชี่ยหน้ามึนเลย หนักแน่นไม่หวั่นไหว เฉียบ เฉียบอะ อุ้ย นี่ฮะ เวลา เวลาเพื่อนบอกเราขอคำหนึ่ง ขอคำหนึ่ง ขอคำหนึ่ง ไม่ต้องแดกข้าวกลางวันเลยสิมึงอะคงอิ่มแล้วล่ะ เฉียบ มึงอิ่มเลยสิ นั่นไง ต้องมีอะไรส้นตีนแน่ๆเลย กูเคยทำตัวงั้นด้วยเหรอวะจำไม่เห็นได้เลย กูไม่สักเฉียบ
อยู
อุ้ยโคตรเก่ง่อ่ะ
เต็มเลย ที่ไหนได้ กูเศร้ามากชีวิต อยู่เต็มเลย ที่ไหนได้ กูเศร้ามากชีวิต
หนักไปนี่หนักไป คนเป็นครูก็ปลื้มใจ สอนนักเรียนมาแล้วนักเรียนเก่งได้ขนาดนี้ฮะกูจ้างตำรวจจับไหม เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบ
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กด้วยนะยายมีไข่ยายมอยไข่ยายมอยไข่ยายมอยไข่หอยอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อไลฟ์สดขาย โคตรมั่วเลย
ตามลิกเข้าไปอุ่นหนุนเสือสินค้าเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอาดีสอนให้เราพูดนะ
เอาอะไรกูดูเนี่ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขายทั้งขายทั้ง ก็ไม่รู้ทำไงแล้ว ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมชอบไปอีก subscribe ที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมขายกัน <laughs> จาน